สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับที่สนใจรถยนต์ โตโยต้า Corolla Altis นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับผมมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะพาพี่ๆนะครับมาอัปเดตนะครับสต็อกรถ Altis ของเรานะครับที่บริษัทนะครับว่ามีรุ่นไหนจัดจำหน่ายกันบ้างนะครับแล้วก็รายละเอียดรถนะครับมีสีอะไรกันบ้างนะครับมีปีไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเดินชมทีละคันกันเลยนะครับผม มาเริ่มที่คันแรกนะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินเช็คสักครู่นะครับ คันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดหก จี ปี สิบห้า อ่าครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สิบห้า คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีบรอนซ์เงินด้วยนะครับผมราคาถือว่าไม่แรงนะครับ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับเลขไมล์นะครับผม ขออนุญาตนะครับอ่าเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ มาดูภายในกันนะครับ คันนี้รถเดิมนะครับหน่วยงานปลดระวางนะครับ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจด้วยนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ ไมล์แสนเดียวนะครับกับคันนี้ปี สองพันสิบห้า Altis นะครับผม เลขไมล์แสนหนึ่งนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผม นี่ครับ ต่อไปนะครับมาดูคันข้างๆผมนะครับเป็นสีดำคันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวเช็คก่อนสักครู่นะครับอ่าคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ราคาเพียง สี่พัน ขอแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นตัว หนึ่ง อ่าเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับสีดำด้วยนะครับ ที่สำคัญคือไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ไมล์เพียงประมาณ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ มาดูรายละเอียดภายในนะครับ คันนี้ได้เป็น เบาะหนังนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ นะครับภายในนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้ไมล์น้อยด้วย เจ็ดหมื่น โลใครสนใจคันนี้รีบทักมาเลยนะครับน่าจะ อยู่ไม่นานนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับได้ไมล์น้อยด้วยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับสำหรับตัว Altis สีดำคันนี้นะครับ นี่ปี สิบสี่ คันนี้ ไมล์น้อย ถัดไปนะครับเป็นปีอ่าเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลคันนี้นี่สีนี้นะครับนานๆมาทีมาน้อยมากๆนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่สำหรับสีน้ำตาลนะครับ ราคายังไม่ได้มีแจ้งมาเดี๋ยวแจ้งลงไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้น่าจะเป็นปี สิบสี่ นะครับนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสีน้ำตาลคันนี้ นี่สวยด้วย มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ สำหรับตัวด้านหลังเนี่ยจะได้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี สำหรับคันนี้นะครับจะเปลี่ยนตัวเบาะมานะครับ คันนี้ลูกค้านะครับ เจ้าของเดิมไปเปลี่ยน เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เพราะว่าสเปคเดิมได้เป็นเบาะผ้านะครับ นะครับ พวงมาลัยต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม นะ ภายในก็ถือว่าโอเคเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปีสิบสี่ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ก็มีฝั่งนี้เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เดี๋ยวเดินเช็คสักครู่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีขาว คันนี้หนึ่งเลขไมล์นะครับ อาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน โลนะครับ สีขาว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ คันนี้ไมล์เยอะนิดนึงนะครับ มาดูภายในกันนะครับ คันนี้ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าเป็นสเปคเดิมของตัว หนึ่งจุดแปด ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอย ปีรอยฉีกรอยขาดนะครับ นะครับผม ภายในก็สมบูรณ์นะครับ อัลติสสีขาวนี่ก็เป็นตัวขายดีมากๆนะครับ ลูกค้าชอบรถสีขาวนะครับ นะครับ ของเราก็มีเรียงอยู่หลายคัน นะครับ แต่คันนี้ก็ รอปรับสภาพนิดหนึ่ง มีการตรวจเช็ครายละเอียดรถนะครับ แล้วก็มีอัลติสตัวนี้น่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เข้ามาใหม่เลยนะครับ มีการติดฟิล์มให้เรียบร้อยนี่ ของเราติดฟิล์มดูแลให้นะครับ คันนี้ยังไม่ได้เปิดราคามานะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังมีสองคันเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่น่าจะเป็นปี อ่า ฝั่งนี้นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สิบหก ราคาคันนี้ สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสองหมื่น นะครับ ส่วนฝั่งนี้ปี สิบหก นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับคันนี้นะครับ สีขาวก็มีนะครับ นี่สีขาวคันนี้ โดนๆเลยนะครับ คันนี้รายละเอียดเป็นไงนะครับ คันนี้ได้ตัวเป็น S Sport ด้วยนะครับ S Sport สีขาว นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ ได้เป็น S Sport ด้วยนะครับ ใครหา S Sport อยู่ นะครับผม ชุดแต่งมาครบๆเลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า สเกิร์ตรอบคันนะครับ มาครบเลยคันนี้ นะ เท่ๆเลย นะครับ โอ้ คันนี้หล่อๆเลยนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับนี่แต่งหล่อมาเลยแบบนี้เลยนะครับ นะครับใครหา S Sport คันนี้น่าโดนมากๆนะครับ เซ็นเซอร์นะครับกะระยะด้านท้ายมาครบเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลอีกคันนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ แต่สีน้ำตาลนี่สีหายากนะครับมาน้อยนะครับ มาน้อยคันนี้ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครหา สีน้ำตาลอยู่นะครับ นะ ที่เหลือของเรานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Vios นะครับ Toyota Vios นะครับแล้วก็พวก Toyota Yaris แล้วก็รถ Eco Car ต่างๆนะครับผม นะของเราก็มีให้เลือกมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะอัปเดตสต็อก Altis นะครับที่จอดไว้เฉพาะ สำนักงานใหญ่ไปให้ให้ดูก่อนนะครับเพราะว่า ของเรายังมีจอดให้จอดรถนะครับที่จอดรถมีอยู่ที่โรงเก็บรถที่สามนะครับผม วันนี้เดี๋ยวอัปเดตไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว Altis นะครับที่มีทั้งหมดกว่า ประมาณสามสิบคันนะครับผม เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตสต็อก รายการอื่นกันบ้างนะครับผม นะใครสนใจนะครับ Toyota Altis คันไหนนะครับที่ผม พาถ่ายให้ดูนะครับสามารถติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับผมสามารถทักเข้ามาปรึกษาการออกรถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับที่นี่ก็มีบริการนะครับออกรถได้ทุกได้ทุกอาชีพเพราะว่ามีไฟแนนซ์รองรับนะครับมากกว่าสิบสถาบันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ